เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้เราก็จะกลับมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาลงไป ตะลุยถ้ำตกเหวหาเพชรอีกแล้วนะครับผมซึ่ง การลงถ้ำครั้งนี้เราน่าจะเสี่ยงพอสมควรเพราะว่าผมจะขุดดิ่งไปอย่างนี้นะครับ เหตุผลที่ไม่ขุดเป็นขั้นบันไดเพราะว่า เอ่อข้อดีของมันก็คือสามารถเดินขึ้นเดินลงได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองไม้ในการทำบันไดนะครับผม ส่วนข้อเสียคือมันจะเปลืองอาหารมากเพราะว่าการขึ้นการลงนั้นมันจะทำให้ มันจะทำให้หลอดอาหารลดเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งผมก็เลยมองว่าอาหารสำคัญมากกว่านะครับผมผมก็เลย เลือกที่จะทำเป็นบันไดลงไปข้างล่างอย่างนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยผมก็ผมก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างที่ในการปรับปรุง ก่อนที่จะลงไปข้างล่างนี้ก็คือหนึ่ง ดูแลความดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านก่อนนะครับผมเพราะว่าผมสังเกตว่า หมู่บ้านเราในบางที่นี่มันยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังมืดอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาท็อตไปปักเพิ่ม ส่วนที่ที่สองนะครับ นั่นก็คือ เออ บ้านของผมนะครับเพราะว่า บ้านของผมนี่ มันไม่ปลอดภัยไงรู้ไหม เพราะว่าซอมบี้มันเกิดบนหลังคาผมเลือกเอาเอาท็อตไปปักนะครับผม ใช่ เอาละก็สองที่นี้นะครับผมเป็นปัจจัย ให้เรา <laughs> ให้ผมนะครับไม่สามารถลงไปข้างล่างได้ เอ้ยส่วนหนึ่งเป็นไม้ด้วยเออผมขาดไม้นะในการทำลงไปข้างล่าง เดี๋ยวผมต้องตัดไม้เดี๋ยวเคลียร์อะไรแล้วก่อนละกันนะก็เดี๋ยวเราไปขุดลงไปข้างล่างกันเลยละกันนะครับผมโอเค อ่าละตรงนี้ก็คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับผมนั่นก็คือ creeper บุกบ้านนะครับผมใช่นะครับนี่นะครับกำแพงลวกๆไปก่อน ซึ่งเหตุผลที่มันสามารถเกิดได้เพราะผมยังไม่ได้เอาท็อตมาปักนี้นะครับ ก็เป็นผลจากการที่ตรวจไม่ละเอียดนะครับผมก็นั่นแหละนี่นะครับพวกมันเริ่มเกิดกันแล้ว ปักไว้ข้างนอกด้วยอ่ะการเกิดรอบนอกนะครับผมเพราะว่า ต่อให้มันเกิดรอบนอกได้แต่มันก็มีโอกาสที่จะโผล่เข้ามาในนี้ได้เหมือนกันนะครับ ปักเข้าไป เราอย่าไปห่วงความสวยงามนะผมห่วงความปลอดภัยดีกว่านะครับจำไว้นะครับคำนี้ นี่นะครับ ถ้าผมไม่ปักข้างในนี้นะครับมันคงเกิดแล้วก็เดินเพ่นพ่านฆ่า เอ็น พี ซี ผมตายหมดแล้ว ส่วนไปดูทางนู้นดีกว่านะตรงนี้เช็คไหม มาเช็คนะครับผมเดี๋ยวผมจะสลับใช้ท็อตด้วยเพราะว่า คือ ตะเกียงเนี่ยมันให้ความสว่างดีก็จริงนะแต่มัน เปลืองไปเลยนะครับผม ซึ่งผมอยากให้มันประหยัดมากที่สุด คือ ก็อยากให้เน้นความปลอดภัยด้วยนะเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของคนหมู่บ้านนะแล้วก็เพราะว่าผมกลัวว่าสมมติว่าขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยคนในหมู่บ้านตายเกลี้ยงอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่เอานะอืม นี่ไงทางนี้ไม่ได้ปักท็อตเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เออเอาไงดี เดี๋ยวผมก็ไล่ปักให้หมดเลยแล้วกันนะ ก่อนอื่นขอจัดการพวกแขกที่มาบ้านเราก่อนแล้วกันนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะปักให้มันสว่างหมดแล้วนะ คิดว่านะ เพราะว่าผมคิดว่ายังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่ได้ปักทอช ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปสำรวจก่อนแล้วกันนะ ซึ่งอยากจะบอกให้รู้ว่า เออเวลาสร้างหมู่บ้านแบบนี้ เอ๊ะ เวลาเราล้อมหมู่บ้านแบบนี้นะผม เราจะต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษด้วย นี่นะครับผม ผมสังเกตว่าคนในหมู่บ้านผมจะตายไปเยอะมาก มีซอมบี้เป็นที่เป็นหมู่บ้าน เอ๊ะ เป็นวิลเลจเจอร์นี่สี่ห้าตัวนะ ซึ่งเราก็ทำให้เราให้เราได้รู้เลยว่าวิลเลจเจอร์เรานั้นไม่รอดนะครับ แต่ถ้าเป็นวิลเลจเจอร์ที่อยู่แถวบ้านผมเนี่ย ในบริเวณใกล้บ้านผมเนี่ย บอกเลยไม่ตายแน่นอนนะครับผม รอดแน่นอน ยกเว้นฝั่งนี้นะครับ นี่ก็มีคนนี้อยู่ข้างนอกคนเดียว ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปเพราะว่า เออ ไงเขาต้องตายอยู่ดีนะ เพราะว่าเขาไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าเขาไม่มีอาชีพ ดังนั้นผมจะเก็บคนที่มีประโยชน์ไว้นะครับ ใครไม่มีประโยชน์ก็ต้องต้องต้องปล่อยทิ้งไว้อะ นี่ครับ ผมก็ต้องกลับมาเช็คเรื่อยๆเลยว่าผมไม่ได้ปักไหนบ้าง ซอมบี้นี่เกิดในนี้ก็เต็มเลยนะ ก็ปักเอาพอสว่างพอนะผมไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเออจวดเจี๊ยจ้าอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยประมาณนี้ห่างๆหน่อยนะครับ เนี่ยบริเวณนอกรั้วเนี่ยควรจะปักที่สุดแล้ว เพราะว่าซอมบี้นะมัน มันเกิดง่ายกว่านะ แต่พวกนี้มันไม่เกิดกันหรอกตรงบริเวณที่แคบเนี่ย ใครมันจะไปเกิดนะครับ ตรงนี้มันไม่เกิดกันแน่นอน ถึงเกิดก็ปักไว้ยังจะดีกว่านะครับ นี่ไง เต็มเลย มันจะเข้ามาได้ไหม เข้ามาได้ อยู่แหละ แต่ช่วยป้องกันมันได้ระดับหนึ่งอยู่ ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย เออ ทางฝั่งเนี้ย ทางฝั่งในเมืองเนี่ย โอเค แต่ฝั่งนอกเมืองเนี่ยแย่มากนะครับผม แบบว่า ยังไงอะ คือ คือแบบซอมบี้มันบุกเข้ามาได้ข้างในแล้วนะครับ แต่ดีว่ามันทุบกำแพงไม่ได้ ทำลายบล็อกไม่ได้ ถ้ามันทำลายได้แล้วก็เราก็ตายแน่นะครับ เส้นเดี๋ยว ก็เดี๋ยวไปเตรียมท็อตอะไรมาทำอย่างอื่น เอ้ย เตรียมท็อตมาลงเหมืองข้างล่างดีกว่านะครับผม แต่ผมคิดว่าผมจะอุ่นอาหารก่อนละกันนะ เพราะว่า เออ ผมคิดว่ายี่สิบห้าอันมันน่าจะพอ เดี๋ยวผมจะไปเอาอาหารมาเพิ่ม เพราะว่า ผมดูแล้วมันน่าจะพอนะผมยี่สิบห้าอันเนี่ย ว่า เออ ตัวผมนี่ค่อนข้างหิวง่าย เพราะเราอยู่ในโหมด hard นะครับ แล้วก็ในโหมด hard นี่ พวก monster นี่จะตีแรงขึ้นด้วยเป็นพิเศษเลย นะครับผม แล้วก็ขอบอกเลยนะว่าผมเกือบตายเพราะ Enderman นะครับ เลือดเหลือหัวใจครึ่งหลอดเองนะครับ ซึ่งไม่ได้อัดไว้นะครับ เพราะว่าถ้า เพราะว่าถ้าผมอัดเนี่ยผมว่าผมตายแน่เลย เออ คิดว่านะ ผมคิดว่าผมน่าจะปักทอชทั่วเมืองแล้วนะ นี่นะครับ สว่างขึ้นเยอะ ว่าอุ้ยผมเดินตรงนู้นนะครับ มันแบบเยอะมากเลยพวกซอมบี้เนี่ย ส่วนทางนี้เหรอเราก็ปลอดภัยดีนะครับผมหายห่วงได้เลยเอาละมาเราเริ่มขุดได้เลยแล้วกันนะครับผม ผมคิดว่าผมอยู่ในวายที่เจ็ดเอ๊ะอยู่ในวายที่เจ็ดสิบสองอ่ะ แล้วผมก็ต้องหาฐานด้วยนะตอนนี้ เออ เพราะตอนนี้เราผมขาดแคลนถ่านเป็นอย่างมากเลย ถ่านมัน สำคัญมากนะผม แล้วอย่างถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดนี่ผมด้วยถ่านมากนะเพราะว่าถ่านมัน ขุดเล่นๆเน่ๆหน่อยก็เจอถ่านละเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสเจอถ่านเหมือนกันนะในระดับนี้ แต่ถ่านเวอร์ชันนี้ส่วนใหญ่ถ่านมันก็อยู่บนภูเขานะไม่ได้อยู่บนตรงนี้เลย เอาละ pickaxe เหล็กนะตอนนี้มันมีเหล็กเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่ห่วงของเลยนะครับใช้ไปเยอะไม่รู้ว่าวายอะไรเจอเหล็กเจอถ่านเนี่ยพวกนี้อ่ะพูดถึงก็เจอเหล็กเลยฮะ เอ้ก็ดีเลย ถ้าให้เดาน่าจะอยู่ที่วายสามสิบสี่สามสิบเก้าประมาณนี้ โอเคขุดต่อนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคาทอสนะ คือถ้ามันถือไว้มือขวาเอ้ยเออข้างซ้ายได้เหมือนอย่างอื่นเนี่ยเอ้ยเหมือนโล่เนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ขุดลงไปตอนนี้เราอยู่ในหินอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนครับเนี่ย ถ้าจะเป็นถ้ำอ่ามีถ่านด้วยแฮะใช่ไหม ไม่นั่นมันเงา อ่าเดี๋ยวลองสำรวจไหมอ่ะลองสำรวจก็ได้ไม่เสียหายครับถ่านไม่น่าจะอยู่อย่างนี้หรอกไม่เป็นไรถ่านหมดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปขุดที่อื่นเอา ตามถ้ำเนี่ยแต่ถ้ำใหญ่มันเยอะหน่อยอยากได้ถ้ำเล็กๆที่มีถ่านเยอะแยะ แล้วยิ่งเรามีที่ขุด fortune น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่า fortune เนี่ยมันช่วยเพิ่มโอกาสเอ่อ drop ของของด้วยไง เหมือน drop จากหนึ่งไปสองอะไรเงี้ย ให้เพิ่มขึ้น เราขุดไปถึงเอ่อ มันคืออะไรนะอืม copper อ่า deepslate นะผมอยู่ในเอ่อพวกโซน deepslate แล้วข้างล่างแล้วมันอยู่ช่วงที่ลึกๆแล้ว แต่ตรงนี้ก็ยังไม่เจอเพชรเหมือนกันนะ ถึงต้องลงอีกเยอะเลย ถ้าเจอตรงนี้หลักๆก็น่าจะเจอพวกแค่ถ้าแรงสุดก็คือเหล็กนั่นแหละในตอนนั้นนะในตอนนี้ในตอนเนี้ย โอเคเราไปดูถ้ำที่ไหนสักแห่ง มีอะไรไหม โอ้ไมชาร์ปนะทุกคนสุดยอด มีแม่มดเซตด้วยนะครับ เอาละทีนี้เราก็เอ่อเตรียมลุยกันเลยเนี่ยซอมบี้นะครับ ผมก็จะอุดลาวาไหมอืมเก็บไปอย่างนี้แหละนะครับ เออเนี่ยตกให้มันตกลาวาไป สวย ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำอะไรดีทำไงให้แบบลาวามันไม่โดนผม อย่างนี้กันนะผมจะล้อมลาวาโอเคแค่นี้แหละให้มันอยู่ตรงนี้นะครับให้มันสว่างแค่นี้พอ นี่เป็น mineshaft ด้วย ซึ่ง mineshaft นี่โอกาสเราเจอเพชรไหมก็เจอนะ มีโอกาสเจอเพชรอยู่ หมายถึงว่าเพชรตามกล่องมันนะนะ ส่วนถ้ำแบบนี้นี่ผมไม่ คิดว่าจะมีอะไรนะนอกจาก lapis lapis ก็ดีตอนนี้เรามี lapis น้อยมาก นะครับ เราขุดไปเลย ระวังตกด้วยนะผม อุ้ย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  อุ้ยเอาแล้วนะทุกคนผมโดนโจมตี ผมจะต้องกินขนมปังก่อน ต้านต้านความเจ็บ ดีนะเป็น poison ระดับเอ่อหนึ่งไม่ได้ poison ระดับสี่นะครับเอ้ยระดับสาม มันเป็น poison ที่แบบรุนแรงมาก คือปาไปได้ผมก็ตายได้เลยอะ เออ ฆ่ามันนะครับไอเด็กเปรตนี่ ผมเก็บเนื้อซอมบี้ไปด้วยเผื่อเอ้ยไม่ต้องเผื่อ เขาเรียกว่าเป็นการเอาไปแลกกับแม่มด ไม่ใช่แม่มดดิคนคนปรุงยานะครับ ผมคิดว่าแม่มดน่าจะทะเลาะทะเลาะกับ monster ตัวอื่นอยู่เพราะว่าเห็นปลา ปลาน้ำยานะ มันจะปาน้ำยาแล้วเมื่อโจมตีศัตรูนะครับผมเพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลที่ต้องทำนะครับ เอาละ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะโอ้เจอ lapis แล้วนะครับผมโอ้สวยสุดยอด lapis สีมันสวยจังเลย ปกติเวอร์ชันนี้มันไม่สวยขนาดนี้นะ เฮ้ยสีมันสวยมากนะมันน่าดึงดูดตามากเลย ดูดิ โอเค ข้อดีของ lapis ในเวอร์ชันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มอัตราการ drop มันนะมันจะเพิ่มเยอะขึ้น รู้ว่าทำไมผมถึงบอกเยอะขึ้นเพราะว่า เออปกติผมขุดเนี่ยบล็อกสองบล็อกมันต้องได้แบบเออไม่กี่อันใช่ไหมไม่กี่สิบอันแต่อันนี้มันล่อได้สัก เกือบ stack หนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากอุ้ย ก็ว่าเสียงอะไร ตายเด้อนี่ผมลงมาลึกเกินแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราตกมาแบบงงๆเราอยู่ในลบที่ยี่สิบแปด ซึ่งมันต่ำเกินไปนะครับเอ้ยมันสูงเกินไป ตอนนี้เกาะแตกแล้วเกาะน่าจะเกาะเออกางเกงนะมีแม่มดด้วยเอาละ ผมว่าผมตายแน่เลยวะทุกคน เอาไงดีครับเนี่ย เอาไงดี ซึ่งผมไม่ได้เล่นนานมากเลยแล้วผมไม่มีท็อตด้วยเอาแล้วนะครับ ประสบการณ์ขนหัวลุก เออต้องให้มันยิงกันเอง อ่ะมันยิงกัน มันไม่ยิงกันเองวะ คือผมกลัวตายทุกคนผมไม่อยากลงมาข้างล่างแล้วมันแบบเสี่ยงผมมาก ไอ้พวกนี้มันก็ยิงแม่นใช่ไหม เดี๋ยว หาจังหวะหาจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่อยากมีเรื่องเพราะแม่มดมันอันตรายสุดนะครับ แล้วผมจะทำไงดีครับเนี่ยธนงธนูก็ไม่มี เออให้คลิประเบิดเออนี่แหละอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างต่อ จะฆ่าไอ้นี่ยังไงวะเนี่ย คือเราเสียหลอดอาหารเยอะจากการต่อสู้กับไอ้นี่แหละ มันไม่ได้สู้กับใครหรอก นะครับ เดี๋ยวไปมองหน้า Enderman จำไว้ ถ้าคุณคิดว่าคุณสู้มันไม่ได้นะ ใช่ ชายคนนี้ก็อันตรายเกินกว่าที่คุณจะสู้ได้ น่าจะตีทีเดียวตายไหม โอเค ตายด้วย ผมคิดว่านะ ที่นี่ยังไม่เหมาะกับผม ผมยังไม่สำรวจ ที่จะลงไป ต้องโหดกว่านี้หน่อย เพราะในโทรศัพท์เนี่ย การที่คุณจะ เอาตัวรอดได้ดีเนี่ย คุณควรที่จะฟูของฟูกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อเป็นการแบบเบอร์ ไม่อยากเห็น เอ้ยคนเห็นความตายของผมนะ ผมกลัวความตายมาก โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะลงมาที่ระดับห้าสิบสี่แล้วนะ ซึ่งนี่มันก็น่าจะ ผมคิดว่าข้างบนน่าจะใกล้มืดแล้วล่ะ โอเค ผมจะขุดไปทางไหนดี ข้างหน้าแล้วกันนะ โอเค จะลองสุ่มดู เพราะถ้าผมลงอีกสักสี่ห้าเก้าเนี่ย มันก็จะเป็นลาวาแล้ว ในถ้ำนะครับ ที่ไหนที่หนึ่ง สวัสดี เผื่อเราจะเจอเพชรก็ได้ ถ้ำคริสตัลนะครับ อืม สุดยอดเลย มีทอง อะ ระดับความลึกนี้เจอทองไหม เจอนะครับ แถมเจอโอกาสเจอสูงกว่าไอ เหล็ก เอ๊ะ โอกาสเจอสูง มากเลยในระดับความลึกนี้นะ และทองจำเป็นมาก สำคัญด้วย รวมถึงคริสตัลนะ มันสำคัญในการทำกล้องส่องทางไกลนะผม ไม่สำคัญ อย่างอื่นมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มีอยู่แค่นี้นะครับผม ทองแดงกับ เออ ทองแดงกับคริสตัลนี่มีอยู่แค่ มีประโยชน์แค่สองอย่างนี้แหละนะครับผม ไม่ได้ประโยชน์เยอะแยะ เดี๋ยวเราจะลองดูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นไป คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ถ้าเจอเพชรก็ดีนะ อ่ะผมจะลองปาถอดด้วย เผื่ออาจจะมองเห็นเลยบ้าง อุ๊ย ตกใจหมด โอ้ เออ ถ้ำนี้ก็ work อยู่นะ หาเพชรเจอได้อยู่ แต่ไม่เอาอ่ะ ผมขอขุดดีกว่า เพราะว่า ผมไม่อยากจะไปเจออะไรอันตรายในถ้ำ เพราะว่าถ้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากกว่า เออ นั้นอีกแล้วนะ โอเค ไปต่อแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นผมจะทำทางไม่สนใจอันนี้เลย ให้รู้สึกผมกลัวเกมนี้ กลัวเกมพวกนี้เลย เออ นี่ผมก็เล่นอยู่ประจำนะ คือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าผมอ่านสอบอยู่ ตอนนี้ก็สอบใกล้เสร็จแล้ว สอบวันสุดท้ายแล้วนะครับ คือไม่ได้ ไม่ได้เล่น ไม่ได้ใจโทรศัพท์มาตั้งหลายวันเนี่ย วันนี้ก็แบบ เออ ได้เล่นสักทีนะ ทุกคนอาจจะได้เสียงสลามนะผมก็มันน่าจะเดินอยู่บริเวณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเพชรเดี๋ยวเรามาอัด เดี๋ยวผมอัด เดี๋ยวผมจะไปถึงตรงนั้นเลยแล้วกันนะถ้าเจอจริงๆนะ ไม่รู้ดิโอกาสเจอมันก็เป็นไปได้อยู่ห้าสิบห้าสิบนะครับผม ผมก็หวังว่าคงจะเจอเร็วๆนี้นะ ว้าวทุกคนเจอเพชรแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากผมเจอสองที่นะเดี๋ยวพาดูอีกที่หนึ่ง เอาละของของเต็มแล้วด้วยนะครับ ผมมาความเร็วที่ห้าสิบหกนะครับผม ถ้ามีโอกาสจะไปเจอนะผมเจอจริงด้วยนะสุดยอดเลยทุกคน ซึ่งเจอสองเม็ดนี่ก็ดีใจแล้วข้างบนมีอีกสองเม็ดนะเห็นอยู่ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห้าสิบสี่นะมัน อยู่หนึ่งในห้าสิบสี่ก็เป็นไปได้นะตั้งแต่ เออสี่สิบกว่าๆถึงห้าสิบ สี่เนี่ย ก็เจอได้ ซึ่งระดับห้าสิบเก้าเนี่ยเจอไหมเจอเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มีลาวาเยอะมาก ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะไม่ควรโง่ที่จะมาขุดอะไรแบบนี้หรอก เออบางทีหาในถ้ำใหญ่ๆก็ดีนะครับดีอย่างเสียอย่าง อย่างนี้ เข้าใจอยู่ เออเดี๋ยวผมเอาของมันจะเป็นทิ้งแล้วกันนะ เช่น เออ นี่นะโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นมาแล้วกันนะผมจะไม่อยู่ในผมจะไม่เออปักท็อตไว้ในนี้ที่จะไม่จำเป็น แล้วก็ทองเพราะผมคิดว่าผมขุดไม่เอาดีกว่าผมไปลองเดินดูข้างนอกดิซึ่งมันเป็นถ้ำเชื่อมกันด้วยนะระหว่างถ้ำนี้ กับถ้ำที่ผมเคยขุดมาก่อนหน้านี้นะตรงที่แบบว่าผมอยู่ดีไปโผล่แถวที่มีซอมบี้เนี่ยข้างบนเนี้ยนี่ไงมีไม้เช้า มันมีไม้เช้าข้างบนอยู่นะครับผม อ่าอีกที่หนึ่งเราก็เพชรอยู่ตรงนี้อ่ะโอเคนะครับ ซึ่งภารกิจเราก็สำเร็จแล้ววันนี้เจอเพชร แต่ผมต้องขอเจอเพชรสักอดเออสักประมาณ พอประมาณอะเอาที่ทำชุดทำ pickaxe เอ้ยทำดาบ ทำดาบแล้วก็ทำขวานได้ ขวานพี่ขวาน pickaxe นะเพราะว่าผมจะต้องการมันมาก เออเหตุผลที่ต้องใช้มันเนี่ยเพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงเออ ไอ้นี่ด้วยนะ ต้อง ไม่ใช่แค่เพียงแค่อุปกรณ์นะผมเราต้องผมต้องการนี่ด้วยเออชุดเกราะด้วยนะครับผมเพราะว่าเออตอนนี้เรานี่ ถึงแม้เราจะดูโหดนะผมแต่เราก็ต้อง ของเราก็ต้องฟูขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้มีเหล็กเพียบซึ่งเราฟาร์มเหล็กได้นะ เก็บไว้นะผมในอนาคต เออขอมองกันนะว่ามีเพชรแถวนี้ไหม ผมก็ไม่รู้นะมีเพชรไหมผมเดินสำรวจทั่วนะ ก็น่าจะมีอีกแล้วมั้ง ดูดิผมต้องดูก่อนนะว่าจะมีอีกไหม คือมันเกาะตามผนังถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมทางกลับเดี๋ยวก็กลับทางนู้นนะครับผม อันนี้ขึ้นมาที่สี่สิบเอ็ดแล้ว skeleton ถือธนู enchant ไม่เอาดีกว่าไม่ยุ่ง อืม งั้นผมจะลองขุดในระดับความลึกที่ห้าสิบ เจ็ดเอ๊ะ ห้าสิบหกนะ อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ นึกว่าฐาน โอเคเดี๋ยวผมจะกลับที่ ด้วย เดี๋ยวจะกลับไปที่นี่กันนะ เออกลับที่อะไร ที่ เออเออผมขอเรียกมันนะเหวของผมแล้วกันนะเออ ไม่รู้จะเรียกไง โอเคกลับไปก่อน ก็เดี๋ยวจะอุดไว้เลย เพราะไงผมก็ต้องผ่านทางนี้อยู่ดีอะ ซึ่งขอบอก เออเพิ่มมาด้วยนะครับว่า คือผมก็ ตอนที่ผมเจอเพชรครั้งแรกเนี่ยเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพราะว่าผมฟุกนะผมอ่ะความฟุกล้วนๆนะ ไม่ได้โกงอะไรทั้งสิ้น ก็คือฟุกเพราะว่าคือผมมันอยากจะรู้ไงว่า bedrock มันลึกขนาดไหนเอ้ยมันถึง bedrock ด้วยด้วยระดับไหนผมก็เลยลองขุดดู มันก็หกสิบสี่หกสิบหกสิบสี่อย่างนี้นะครับ ผมก็โอเค ก็ พอหันมาผมคงคิดว่ามันไม่มีอะไรหันมาทีอ้าวเฮ้ย มันไหนวะเนี่ยเพชร เออผมก็เลยเออ ไหนก็ได้มาแล้วก็ขุดไปเลยแล้วกันนะ ซึ่ง มันเจอเพชรน้อยมากเลยสี่เม็ด รวมจากที่บ้านเป็นเจ็ดเม็ดนะครับผมซึ่งมันน้อยถ้าผมมี fortune ผมจะได้ประมาณ เจ็ดแปดเม็ดอยู่นะ เออก็ดี ถ้ามี fortune เหตุผลนี่แหละคือเหตุผลที่ผมต้องสุ่มเออไปไปทำสมุด enchant ละเดี๋ยว part หน้าทำแน่นอนนะครับผม ทำแน่นอน นะครับ เอาจริงผมไม่อยากขุด strip mine อะไรแบบนี้ขุดมันมีโอกาสเจอก็มีโอกาสเจอนะ เออแต่ผมคิดว่าผมขึ้นไปสำรวจดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะอย่างนี้อย่างน้อยวันนี้ขอให้ทำชุดเกราะเหล็กได้เอ้ยชุดเกราะเพชรได้สักอันหนึ่งก็ยังดีอ่ะเออยังไงก็ได้ขอให้ทำได้สักอันหนึ่งนะครับ ถ้าทำได้ก็สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมไปสำรวจข้างบนต่อเหมือนเดิมแล้วกันนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาขอตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปเยอะนะครับทุกคนผมเจอละอีกกองหนึ่ง มันอยู่ที่ วาย ลบยี่สิบเก้าเนี่ยโอ้หลายเม็ดอยู่เนี่ย คือมัน บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องตายตัวต้องอยู่ที่ตรงนี้เสมอนะ ใช่ เออวันรอบนี้เจอหลายเม็ดอยู่เนี่ยประมาณห้าเม็ดอ่าเราได้สิบแล้วนะครับ เออ ตรงไหนอีกอะน่าจะมีผมคิดว่าเออแถวนี้มีไหมหรอ แต่พูดถึงนะผมค่อนข้างทึ่งนะว่าเสาไม้เสาตรงนี้มันเป็นไม้นะครับ เออค่อนข้างทึ่งอยู่ว่ามันเป็นไม้ ตรงนี้เอาไว้สำรวจ เออข้างหลังแล้วกันนะเพราะว่าผมคิดว่ามันสำรวจไปก็ไม่มีอะไร คิดว่านะ เออ มันต้องดูตรงผนังถ้ำด้วยคือผนังถ้ำเนี่ยมันก็มีได้เหมือนกันนะ คือไม่ใช่ว่าแต่ว่าจะต้องเป็นที่ต่ำๆอย่างเดียว คือถ้าเรามองให้มันลึกๆกันนะ โอเคมา ผมจะลองขุดไปตรงที่ผม เอ้ย ผมจะลองกลับตรงที่ผมขุดสุ่มแล้วไปเจอเพชรแล้วกันนะ ขุดสุ่มไง ขุดเล่นๆแล้วก็ไม่คิดอะไรหรอกว่าจะมีหรือเปล่า คือผมไม่ได้หวังอะไรนะ ว่าจะให้มีมี เออ มันก็มี มันก็มีเฉยเลย ก็แบบ เออ เออเลยอะ งงเลยอะ ตรงไหนวะ น่าจะนี้มั้ง เดี๋ยวดูนะ ไม่ ไม่ใช่ อันนี้แหละ ใช่ไหม ได้ ได้เสียง ได้เสียง ไหนว่าละ เฮ้ย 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 โอเค อืม งั้นเดี๋ยวเราดูในถ้ำด้วย ในถ้ำก็เจอได้เหมือนกันแหละ โอ้ย นึกว่าเพชร ลบห้าสี่ละ ลบเท่าไหร่ถึงจะพอใจ นั่นเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย ผมจะลอง เออ หาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวขอตัดไปก็แล้วกันนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ดูซิว่าผมเจออะไร ฮึม สปอร์มันจะซอมบี้นะ เอาละ นี่คือของที่ผมหามาได้จากการที่ เออ ลูดในนี้มา มันก็เป็นแบบอะไรที่ โอ้ ค่อนข้างเปลืองของ แล้วก็เจอเพชรด้วย ใช่ ผมเจอเพชรแล้วนะ แล้วก็เพิ่งมาอัดตอนนี้เพราะว่า เนี่ย ผมสำรวจก่อนนะ แล้วค่อยมาดูทีเดียวว่ามีเจออะไรบ้าง ผมจะขุดไปเลยนะ ไม่จำเป็น ปั๊บ โอเค สามารถกู้เวลตัวเองมาได้สักที ได้สิบหกแล้ว ขุดเพชรนี่ก็ ปั๊บ สองก้อนใช่ไหม ถ้าให้เดานะ โอเค สองก็สองนะครับ ไม่คิดเรื่องมาก ต่อไปก็ต้องหาทางออกสินะครับ เออ เดี๋ยวเรา ผมได้ทอชมาจากไหนเหรอ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผม ผมได้มาจากการที่ ผมนั้น เออ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร หลุดของใน เออ เนี่ย ในนั้นอะ แล้วแบบว่า หลุดของในกล่องอะ ในกล่องของรางรถไฟเนี่ย มันก็จะเจอโอกาสก็เจอเพชรด้วย สมุด enchant ด้วยอะไรอย่างงี้ ผมเจอ protection สองนะ ก็เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวเอาไปตีบวกกับชุดเกราะแล้วก่อน เดี๋ยวค่อยแบบ อัปเกรดไปเรื่อยๆให้มันเป็นขั้นสุดนะครับ สิ่งที่ควรมีคือสำหรับผมก็คือ mending ก่อนเลย ถ้าไม่มี mending ก็อยู่ไม่ได้นะ เพราะว่า mending นี่เป็นสิ่งที่สามารถซ่อมแซมรักษาอาวุธเราได้ sharpness ด้วย อะ sharpness ด้วย อย่างต่ำเลย สามอย่างที่ผมควรจะมีคือ หนึ่ง mending สอง sharpness สาม fortune นะครับผม เพราะว่า เออ มันแรนะครับผม เป็นของที่หายาก แล้วก็เป็นของที่ควรจะมีติดมือไว้เลยสำหรับคนอย่างผมนะ คนโง่ๆอะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะสำรวจผมจะขอสำรวจอีกสักหน่อย ให้มันหมดหมดไปเลยทั้งแบบนี้นะครับ คือหมดยังน่าจะยังไม่หมดนะ เดี๋ยวลองเดินทางนี้ก่อนถ้าหมดถ้าเดินทางนี้แล้วตันก็คือหมดหมดนะ ใช่ป่าวะผมเห็นข้างล่างด้วยนะเดี๋ยวลองเดินไปดู ผมเคยมารอบนึงนะผมไม่สังเกตข้างบนนี่ เออโอเคจำได้ละผมเคยเดินมารอบนึงนี่หว่า กล่องนี้น่าจะเปิดไปแล้วใช่ไหม ใช่เปิดไปแล้วในกล่องแรกที่ผมเจอเลย เอ๊หาทางออกไม่เจอฮะ อ่ะโอเคทางออกทางนี้นะครับ จะเดินเข้ามาแล้วก็ไปทางนู้น เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะว่าผมแบบเอ้ยอะไรเพชร เฮ้ยไม่ได้มองเลยนะ ไม่อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคนะครับดีเลยที่มันอยู่นี่นะครับ เฮ้ยนี่ผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย ตาไวนะผมผมมองที่มุมมุมจอพอดีเลย เออ ดีนะครับผมต้องขอบคุณในความตาไวของตัวเองนะเนี่ย คือระดับความลึกประมาณนี้มันก็เจอได้เหมือนกันนี่หว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบห้าสิบหกสิบอะไรอย่างงี้ เออ มันไม่แน่นอนนะครับ เรามองซิว่าจะเจออะไรบ้างสลามละหนึ่งอ่าสามขนาดเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอสำรวจเพิ่มเติมแล้วกันนะแล้วก็ถ้าเออตรงไหนมันแบบไม่จำเป็นเดี๋ยวผมจะตัดออกไปเลย จะถ่ายจะถ่ายตอนที่แบบเนื้อหามันจำเป็นเท่านั้นนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปกันเลยแล้วกันนะอ้าวทุกคน เจอเพชรอีกแล้วนะครับโอ้มันอยู่ตรงทางออกนี่นี่หว่า เฮ้ยผมไม่ได้เดินเข้ามาผมเดินผ่านนี้เลยเออ เฮ้ยเจอง่ายแฮะรอบนี้ โอเคถือว่าวันนี้ก็เจอเพชรได้เยอะอีกนะผมถือว่าประสบความสำเร็จพอตัวเลย เอาละ เก็บไปนะครับผมแล้วได้ทั้งหมดสิบหกเม็ดโอ้โหจัดเต็มๆนะครับ ลองคิดดูดิถ้ามีฟอร์จูนนี่น่าจะประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเม็ดอยู่แล้วนะ เฮ้ยก็เยอะนะครับผมเยอะพอตัวเลย โอเคเดี๋ยวผมขอกลับขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะน่าจะใช้เวลานานมาก โอ้ทุกคนผมก็กลับมาเรียบร้อยแล้วคือวันนี้เนี่ยเป็นที่สนุกมากสำหรับผมเลยนะเจอเพชรเยอะมาก ตื่นเต้นจริง เอาละเดี๋ยวเราจะเก็บเอาเพชรมารวมกันผมก็ได้คราฟชุดเกราะให้หมดเลยนะเพราะว่า จำเป็นละ เออมันน่าจะไม่พอชุดเกราะทั้งหมดแล้ว ผมว่าผมควรเล่นชุดเกราะนะเพราะว่าสำคัญสุดละเดี๋ยวเพชรที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาไว้เอาฟอร์จูนไปขุดหาดีกว่านะ เกมมา เดี๋ยวนะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่หก ไม่น่าพอเนี่ย เอาแค่ส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวเอาเป็น เดี๋ยวผมต้องเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวทำตัวให้ตัวเองโล่งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว มันจะได้แบบเก็บมันจะได้แบบเออตัวว่างหน่อยคือตอนนี้ของเต็มมากเลยนะทุกคน เอาล่ะผมคิดว่าผมก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ สำหรับวันพรุ่งนี้เรียกว่าถัดไปนะผมจะทำอะไรต่อไปนั่นก็คือ การหาสมุด enchant นะครับผมซึ่งผมจะหาที่วางไว้ตรงนี้ ผมจะทำห้องนี้นะครับต่อกำแพงไว้ นะครับผมผมจะสร้างด้วยไม้เพราะว่าเออ จะทำเป็นห้องบรรณารักษ์นะครับผมอ่าขนาดเล็ก ไม่ได้ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้น เพราะว่าผมจะใช้สาม วี ไอ พี คนนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับผม คนแรกคือ Mending คนที่สองคือ Sharpness นะครับผมคนที่สามคือ Fortune นะครับผม นะครับ อ่ะอย่างน้อยได้ Fortune สองขึ้นอ่ะผมจะเอาถ้าเป็น ถ้าเป็น Sharpness ขอเป็นซับ Sharpness สามขึ้นแล้วกันนะ เอาตามนี้นะผมก็เอางี้ดีกว่าก็ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันใหม่นะผมเสาร์อาทิตย์นี้แหละผมสาบานว่าจะลงอาทิตย์ในเสาร์อาทิตย์นี้นะผมก็ ขอลาไปก่อนนะผมก็สวัสดีครับ